ดีจ้าแฟนครับทุกคนมือนี้ยายคลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อนี่ อันนี้น้องสาวมาเลี้ยงเนื้อย่างเด้อจ้านี่มาพอกันเด้อจ้านี่ นี่น้องสาว เออ มาเลี้ยงเนื้อย่างเด้อจ้าเด้อตอมพี่ตอมน้องเด้อจ้านี่ มาเด้อมากินใน ยายเด้อนี่น้องสาวมาเลี้ยง แสบๆไปเลย นี่ กินเนื้อย่างเด้อจ้านี่กำลังกินกัน มามาแฟนครับจุผู้ทุกคน นี่ตอมพี่ตอมน้องกันล่ะ แบบบ้านๆเด้เนาะพี่น้องเนาะ พูน มามา <laughs> มา น้องนั่น โอ้ยน้องนั่น เถินแสบบ่ตาทองนี่ตาทองกำลังกินกัน เด้ กินแสบๆเลย
บอกตานุนะยัง
นี่พี่น้องนี่
ว่าตั้งโซ่ไว้ดิจะบนยก
มามา
เอาพี่นิ้งแหลกเลยนะ
นี่จ้า นี่แฟนคลับมาเยี่ยมยายด้วยจ้า นี่ <laughs> นี่จ้า แฟนคลับเพิ่นอยู่ ฮะ แฟนคลับเพิ่นอยู่อยุธยาด้วยจ้าเด้อมาเยี่ยมยายด้วยจ้าเด้อ
ไป เข้าบุรีรัมย์
สวัสดีจ้า หลังจาก กินหยัง
หมูกระทะ
เออกินหมูกระทะร่วมพี่ร่วมน้องมากับแฟนคลับมาเยี่ยมด้วยจ้าเด้อ <laughs> แฟนคลับจากอยุธยาด้วยจ้านี่
ขอเจริญ โชคดีปีใหม่ให้ร่ำให้รวยเด้อ สาธุ
โอ้ยายโตดยายโตดได้รับของฝาก ยายโตดยายบัสได้รับของฝากทุกคนครับเนาะ ยายถวดมาแล้ว
ยายนู่น
อ้าวยายทวด
เอาหมอให้ยาย ยายทวด ยายทวด
ตังค์ใส่น้ำไปซื้อของกินโอ้โหเส้นนี้เถอะ
เอ้ยมาเลย จนเอ้ยฉันจนจนใจไม่รักเธอไม่ได้ชมรักดอกไม้เขาจะได้เล็ดดม รักเธอไม่ได้จะได้ชม รักเธอ อยากจะชมก็จะเป่าเลยลอย
เก็บบรรยากาศเนาะ FC มาเยี่ยมยายจำไปกานะครับเนาะ ยายถึงบ้านแล้วก็มาจากอยุธยาเนาะ
ดีแล้วจ้ะ
นั่น
ไม่เท้าไม่เท้า
ร่ำรวยปีใหม่ให้เจริญก้าวหน้าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อลูกเด้อ เอ้ย เนี่ยคนแก่แล้วมันก็88ก็มาหน่อยนักเลยนะแต่คน80นี่ยากแน่บ้านเฮา
ล่างเด้อนี่
เนี่ยได้หมด
เอายายบาท
ข้าว
ข้าวหอมสุรินทร์
ข้าวหอมสุรินทร์อ้าวจีระเจ้าตาทอง ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าครับ
ข้าวเจ้าหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
บ้านนี้ไม่กินข้าวเหนียวดอก
เดี๋ยวเขาไปเห็นเด้อ
เอานี่ของตาทอง
ช่วยสุริช่วยเขมรสุรินทร์หูมือภาษาทางอื่นแต่ บ้านนี้บ่ฮู้เขมร
ข้าวใหม่ค่ะข้าวของปีนี้
หอมเขามากิน
สวย
ไปแจกกันกินลูกเอ้ย
สวยดี
พอนี่แหละ3-4 คนมา
เป็นโยของใหญ่ ใหญ่แล้ว
นี่ยายสิพา FC ไป เยี่ยมบ้านยายวัดนะครับเนาะไปเล่นบ้านยายบัตร บ้านติดกัน
ยายดีใจแห้งแห้ง
บ้านยายบัตร กำลังกินน่ะ
ลงมาเยี่ยมบ้าน
เนี่ยสาวเนี่ยน้องสาวขายหมูปิ้ง นั่นน่ะน้องเอ๋ย เราอยู่บ้านอยู่กรุงเทพ
ข้าวบ้าน
ยังอยู่ยังอยู่กันเลยเห็นป่ะ กินอยู่
ยางเลาะไปเลยเหรอ
อีหนิง
ยางเลาะเลย
ยางเลาะบ่ยางเลาะแถวนี้บ่ไปเอา
นี่ไปตรงนี้
ยางเลาะ
น้องเคยกับผมโคตรจะหนาบ้านสวย
ยางเลาะพอไปนั่งมองเก่า
พายายเถื่อไป นี่ปาดลี ยายคนมานำยางน้ำเยอะ
ยายคนมาหนังน้ำเด้อ
โอ้ย คนมา
ให้ลืมให้คนมา มาย้ายตะคนเพื่อนเนี่ยวะไปว่าความเป็นยังไง
ดีใจที่มาเจอ
บ้านยายบัตรนี่ไง ยายเลิก
บ้านบาท จะไปดูต้นหน่อไม้ที่ไปสับ
ย่างเมื่อยบ่ นี่แหละ
เหนื่อยไหม
มีแต่ผักบุ้ง
ย่างมาเหนื่อยบ่เดี๋ยว
เนาะนั่งรถเนาะยืดแข้งยืดขาสบาย
นี่ สั่งมัน นี่
เขาสวนเขาเด้อ บ่ไปสองคุณ
เราอย่าไปใกล้หรอก
นี่
เดือนเป็นเดือนยาย
2 เดือนก็ได้กินแล้ว เขาปลูก
ปลูกจักเดือนยังจะได้กิน
สอง
สาม
สอง
หากินเลาะบ้านได้ลูก
อยู่ท้องหน้าอยู่หน้าเจ้าของก็ลงไป
ลงไปพูนหดกกบกนี่แหละที่มัน
ที่เจ้า
กกบกเดี๋ยวเห็นที่น่ะ คนละนิดละน้อยคนละหูของพ่อของแม่ ให้มา
จ้า เอาเขาผัก นี่ ได้สบายมาก
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย สวัสดีเปียบเลย จ้า เอาเขาขึ้นแล้วก็มาส้มสวน <laughs> มาส้มสวน งามๆเพื่อนว่า <laughs> อยากได้อะไรก็เก็บเอาเลยเด้อ <laughs> หาย คะน้า
คะน้าอะไรมันจะต้นเบ้อเร่อ
คะน้าเลยแหละนี่ เออเอาไปเลยยังว่าเนี่ย อันนั้นกระลำดอกอ่ะ
เออใบมันไม่เหมือนกัน
เออเออเออคะน้ากระลำดอกไม่เหมือนกัน นี่
แล้วต้นหอม
นี่ก็คะน้า เออเออเว้ยเนาะ <laughs> ปาดบ่เคยพอพักคะน้ามันไงปานนี้ล่ะ บ่พักคะน้าพัดนี่แหละว่าแม่นของประดับ
โอ้ยบ่เคยพ้อ
<laughs> นี่แหละนี่แหละปลูกบ้านนอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เออ ของบ้านนอกก็งาม
ครับ FC แล้วก็สิได้กลับแล้วเนาะครับเนาะ FC ก็สิเดินทางไปบุรีรัมย์ต่อนะครับ
แก่เลยจะดูแลอายุแก่แล้ว
บรรยากาศ FC มานะครับเนาะ
แม่ ไปโชคดีโชค
น่ารักนะ
ปลอดภัยทุกคนทุกคนโชคดีนะ
ไปค่ะ
ชอบบ้าน
เออไม่เห็นปะ
บ้านบ้านนอกจังสี่เลย ชอบบ้านบ้านแบบนี้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โชคดีปีใหม่กันทุกคนนะโชคดีทุกคน ให้ร่ำให้รวย เออให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะจ้า
เดี๋ยวติ๊งน้อยจะพา
ปังปัง
ขอบคุณมากมากที่มาเยี่ยม
บัดนี้ จบคลิป
เอออ้าว
ย่าก็สิจบคลิปมาส่ง แฟนคลับไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีจ้า ยายรักแฟนคลับทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า
ผมเหรอ